ความหวังของหมู่บ้าน The Crazy Gang นะครับ อย่างทีมซูซูกินั้นดูเหมือนว่าจะมีร่มโพธิ์ร่มไทรคนใหม่แล้วนะครับ กับซีซั่น 2022 นี้ หลังจากที่ดาวิเดบิวิโอนั้นโบกมือลา say goodbye ซูซูกิไปนะครับในซีซั่น 2021 ที่ผ่านมา และมันทำให้แฟนๆ นั้นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าการที่ซูซูกินั้นขาดร่มโพธิ์ร่มไทรอย่างดาวิเดบิวิโอไปนั้นทำให้ผลงานของซูซูกินั้นตุ๊ปะตุ๊เป๋ไปหมดเลยนะครับ และซูซูกินั้นก็ Crazy Gang สมชื่อจริงๆนะครับ กับการที่ซูซูกินั้นไม่หาใครมาทำหน้าที่แทนดาวิเดบิวิโอเลยนะครับ ในการเป็นหัวเรือหรือว่าเป็นแม่ทัพนะครับในการทำศึกในรายการ MotoGP หลังจบซีซั่น 2021 ที่ผ่านมานะครับ ข่าวสำหรับว่าที่แม่ทัพคนใหม่ของซูซูกินั้นก็มีออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่จู่ๆนะครับก่อนที่จะมีการทำ pre-season นะครับที่เซปังนั้นข่าวก็เงียบหายไปดื้อๆเลยนะครับ และจู่ๆนะครับก็มีกระแสข่าวกลับมาพร้อมกับชื่อแม่ทัพคนใหม่นะครับของ The Crazy Gang และหัวเรือใหญ่คนใหม่นั้นก็คือลิวิโอชัปโปนั่นเองนะครับ และฝีมือของลิวิโอชัปโปคนนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เมื่อก่อนนั้นเขาเคยพาเคซี่สโตเนอร์นะครับคว้าแชมป์มาแล้วนะครับกับดูคาติซึ่งเป็นแชมป์เดียวของดูคาติอีกด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นในปี 2007 นะครับ ต่อมาในปี 2011 นะครับเคซี่สโตเนอร์ได้ตัดสินใจย้ายไปซบอกนะครับในสีเสื้อเรปโซฮอนด้าลิวิโอชัปโปก็สามารถพาเคซี่สโตเนอร์นะครับคว้าแชมป์ให้กับสีเสื้อเรปโซฮอนด้าได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ และหลังจากที่เคซี่สโตเนอร์นะครับแขวนหมวกกันน็อกนะครับทำการ retire ไปนะครับสายตาเหี่ยวอันแหลมคมของลิวิโอชาโปก็ทำการดึงตัวมาร์คมาเกวสขึ้นมาจากชั้นโมโตทูนะครับลิวิโอชาโปนะครับทำการปั้นมาร์คมาเกวสนะครับจนเป็นแชมป์นะครับจนแชมป์ของมาร์คมาเกวสนั้นผุดเป็นดอกเห็ดนะครับมาจนถึงปี 2016 เลยทีเดียว และถ้าหากว่ากระแสข่าวนี้นะครับมันเกิดขึ้นจริงครับหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ต้องเรียนเลยนะครับว่าซูซูกินั้นได้เพชรเม็ดงามมากๆเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ confirm นะครับว่าซูซูกินั้นจะสามารถคว้าแชมป์ได้เลยนะครับในปีนี้เพราะว่าริวิโอชัปโปนั้นก็ร้างเวทีไปนานแล้วเช่นกันนะครับเขาก็ต้องรื้อวิชาฟื้นวิชากันบ้างก่อนนะครับและอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับในวงการ MotoGP นั้นมันก็ไม่ได้หยุดย่ำอยู่กับที่นะครับทุกอย่างนั้นมันมีการพัฒนามาครับมาจนถึงทุกวันนี้ อะไรที่มันเคยใช้เคยมีมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าริวิโอชัปโปนั้นจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าปรับตัวให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยได้เร็วมากแค่ไหนนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ต้องเรียนกับเพื่อนๆเลยนะครับว่ายุคของดาวิเดบิวิโอนั้นนะครับเป็นยุคที่รถของซูซูกินั้นมีการพัฒนารถได้ดีเลยนะครับและประสบการณ์ทำงานนะครับของดาวิเดบิวิโอกับทีมงานชาวญี่ปุ่นนั้น เจ้าตัวนั้นก็สามารถทำงานออกมาได้อย่างดีเลยนะครับมีผลงานที่ดีนะครับและยุคของดาวิเดบิวิโอนั้นก็สามารถพาซูซูกินั้นไปคว้าแชมป์ได้ด้วยอีกนะครับและหากว่ากระแสข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นจริงๆนะครับไม่มีใครสามารถมาการันตีนะครับผลงานของลิวิโอชัปโปได้นะครับนอกจากผลงานของเขานะครับเราก็ต้องรอดูนู่นแหละครับท้ายซีซั่น 2022 นะครับว่าผลงานของลิวิโอชัปโปนั้นจะการันตีชื่อเขาได้มากแค่ไหนนะครับกับการที่ จะพาซูซูกินั้นคว้าแชมป์โลกได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับและจากกระแสข่าวนะครับยังมีการเชื่อกันอีกนะครับว่าการมาของร่มโพธิ์ร่มไทรคนใหม่นะครับอย่างเลวิโอชาโปนี้นะครับซูซูกินั้นจะสามารถคว้าลายเซ็นของโจอันเมียนะครับซึ่งเป็นนักแข่งคนสำคัญเลยนะครับที่พาซูซูกินั้นไปคว้าแชมป์โลกมาได้นะครับกับยุค Modern GP นะครับเรียกว่าการมาของเลวิโอชาโปนั้นจบครบในที่เดียวเลยนะครับถึงเครื่องมาก และการมาของเลวิโอชาโปนี้นะครับยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในกระแสข่าวนะครับยังเชื่อกันว่ารอเพียงแค่วันดีนะครับหรือว่าโอกาสดีๆนะครับที่จะได้พูดเรื่องนี้เท่านั้นเองนะครับผมนะครับในฐานะของแฟนคลับ MotoGP นะครับก็ขอยินดีนะครับกับแฟนๆ Crazy Gang ด้วยนะครับที่จะมีร่มโพธิ์ร่มไทรคนใหม่แล้วนะครับที่จะมาสู้ศึกในรายการ MotoGP นะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ